ประเสริฐขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเรียกว่าสิ่งที่มันดี นั่นปฏิบัติสิ่งที่มันดีเป็นสั้นถ้าดีแล้วให้ปฏิบัติตาม เพื่อเกิดประโยชน์ในปัจจุบันและอนาคต ถ้าไม่ดีให้ปฏิบัติเพื่อละ เพื่อถอนเพื่อลดออกจากสิ่งที่ไม่ดี เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีตามสนองเราในปัจจุบันและอนาคตเหมือนกัน เข้าใจบ่บัน นี่คน คือบ่คิดบ่ได้แค่นี้มัน ถ้าเขาคิดได้ว่าโอ้หายใจไปนี่ก็เพื่อบ่ให้มันตายง่าย เพราะได้สร้างความความดีที่ปราศจาก
สูงกว่าใน
โทษต่างๆที่เป็นอกุศลมูลทั้งสิ้น
กูได้บ่
นั่นปฏิบัติเป็นซ้ำเพื่อให้ผู้ดีหูซัว อันไหนดีก็เห็นให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นอันไหนซัวก็ละเสียถอนเสียนี่คือคำสอนพุทธเจ้า ที่เพิ่นสอนในมือนี้สอนแบบนี้นี่ สำหรับหัวใจศาสนา เฮาหูจักบ่นี่แหละหัวใจศาสนานี่นี่สามอย่าง ละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอำนาจของศีลธรรมนั่นแหละคือบุคคลที่นับถือพุทธศาสนา นั่นคือระบบของประเทศไทยเข้าไป มีแต่แต่เขียนซื้อไว้ในสำมโนครัวที่ซื้อ ที่จริงแล้วเป็นคนที่อยู่แบบเรือนเพียงก่อนอย่าพึ่งเสื้อ อาตมาพูดในฟังที่นี่ บ่ให้เสื้ออาตมาแต่ว่าขอให้ญาติโยมทั้งหลาย แล้วเขาจึงจะหันหน้ากลับมาใส่วัดใส่ว่าเอาสิ่งที่ดีที่งามไว้ให้ลูกให้หลานบ้าง อย่าไปตำหนิลูกหลานว่ามันโมโหซ่ามันแมนเพราะมันผิดมาแต่ต้นแล้ว ขณะอาตมาบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้พ่ายบาตร เพราะสิ่งที่เรารู้นั่นคือผ่านการปฏิบัติมา ผ่านการพิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลมาสิ้น พิจารณาวิเคราะห์วิจัยขนาดแล้วยึดหลักศีลธรรมเป็นนำตัวนำรองชีวิต บ่ได้ไปใส่เด้ แม่นแล้ว หลวงพ่อบวชก็บอกได้ว่าซั่น ก็บอกไปหันบัดนี้ ที่จริงบวชนี่เพิ่นก็ว่ามันก็ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเด้ คันว่าเรื่องสั้นสิคิดอ่านเป็นหมอลำเพิ่นว่าเป็นหัวดำจะคิดเป็นนักเทศน์ มันมีประโยชน์ อย่าไปคิดเด็ดขาดไปคิดเป็นพิษพิษหลักธรรมเลยตัวนี้ เป็นพระอย่าไปคิดเป็นหมอลำอย่าไปคิดล่ำคิดร้อง มันคร่ำมันมา เป็นหัวดำที่คิดไปเทศไปกล่าว อาตมาเห็นด่าเดินในปัจจุบันนี้ อาตมาเห็นดาดดื่นได้คนคู่มือนี้ ไปปฏิบัติได้นิดๆน้อยไปอวด อาตมาได้บอกว่า ในหลักฐานทางศาสนาการผู้ปฏิบัติธรรมนั้นถ้าคนไหนศรัทธาไม่พร้อมไม่ถึงนั้นปฏิบัติแล้วจะไม่ได้บรรลุธรรมอาตมาเคยบอกไปแล้ว เริ่มหน้าเริ่มหลังคือพวกมุเจ้านี่ยากสิบรรลุธรรมได้ เป็นคนท่าพิการนักเป็นนั่นเป็นนี่ท้องอืดท้องเฟ้อมูนี่ปวดเห็นเปิดเจนเว้นเก่ายากสิปฏิบัติธรรมให้บรรลุได้ แต่ว่าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในระบบศีลห้าศีลแปดนั้นเหมาะสำหรับที่เป็นฆราวาสวิสัยนั้นทำไปเถิด แต่ท่านจะเข้าที่มีศีลมีธรรมในใจเขา เพื่อนบ่ได้ว่าเขามาบวชได้ละ แค่แต่ว่าไม่ออกเอ้ยพอออกเอ้ยบ่อย่างดอกที่บ้านดีที่เมืองก็ดี ถ้าสังคมศาสนาเฮา กฎหมายศาสนาเฮาก็ดี ตาปรากฏออกมาเลยวันเจ็ดคำหยุดไปวัดไปบ่ไปวัดครูบาอาจารย์สั่งสอนแต่ไปยากลำบากปานใดก็พากันไปเฮ็ดไปทำไปบำเพ็ญ ก็ด้วยอานิสงส์ของการ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมย้อนครูบาอาจารย์เพิ่นดึงให้ ได้ประกาศอาตมาก็ดี ฉะนั้นมาผู้ปฏิบัติญาติโยมมาสิแต่ธรรมดาถ้าบ่ติดภารกิจ กะอยู่นำญาตินำโยมไปจนครบวาระ